มีความสุขโอ้ย
ไหน ย่าใหญ่มากเลยหนูอ่ะ
ถ่ายวิดีโอละ โอ้โห โอ้โห นี่ฉลองเค้กกันแบบนี้เลยเหรอ
สุดยอด สุดยอดโอ้
มีความสุขจังเลยนะนะ
เป็นไรเนี่ย
มีความสุขสุด
โอ้โห ยายไม่เอา
แบ่งให้ยายกิน
ไม่ใช่
เขาใจดีไงแบ่งให้ยายกิน
เอามือมาให้ยายบอก
อร่อยจังเลย
อร่อยไหมคะอูนี่กินไปจะครึ่งชิ้นแล้วอ่ะ
โอ้โห
สุดยอด ตายแล้วนี่ถ้าพี่นะบ๊อบเห็นนะต้องแบบว่า
โอ้ยปากนะ
โอ้โหกินไปถึงแขนเลยลูก เอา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 
โอ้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  เอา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 
โอ้เบาๆลูกเบาๆไม่ไม่เข้าไปข้างในลูกเลอะข้างนอกพอแล้วลูก
ไหน ขอดูมือหน่อย